ใครกำลังหิวมากินมาม่ากันไหมจ๊ะ นี่รสพริกเผ็ดมาก ขออนุญาตย้ายจานนะคะ เพราะถ้าเกิดใส่พริกนางแล้วนางจะล้างจานยากมาก ย้ายก่อน ย้ายก่อน ใส่ซอสหมดซองไปเลยจ้า ใครชอบแบบนี้บ้าง จุกๆ วันนี้ขออนุญาตหน้าสดนะคะ พริกติดซอง สีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ดูจากจาน <laughs> ไม่เท่าไหร่แหละ จัดไปแบบไม่ตัดต่อนะเวลากิน จะให้ดูคราบพริกจากปาก เผ็ดจริงไม่จริง เอาไข่มาช่วยความเผ็ดหรือมาดับเผ็ดไม่รู้ สุดปัง วันนี้จัดไป 3 นาทีนะ ท้ายคลิปจะมีหนึ่งคำพูด ใครดูจบ คอมเมนต์ ใครถูกมีรางวัลให้ ลิงก์อยู่ตรงนี้ กดสั่งซื้อได้นะจ๊ะ สุดยอด เนี่ย น้ำตาลมาแล้วค่ะ ต้องใช้ <sighs> ถ้วยใช้แล้วทิ้ง เพราะว่าล้างยากมาก น้ำตาไหลละแม่ ใกล้จบแล้ว คอมเมนต์คำตอบด้วยนะ เผ็ดมากแม่